बुधे <pyatled> न <speaking in immigrant growing sound> <classical> <cœur> <shop rule> อาณาคกเทนาวิสิตาจิตตวาวุนีโดยดานเดจสกอวัตุเตจยามังกาลานิอาโยาจโนนินณณิเนสารเตยมานานิอิโตานานิตาวิวิธานิโยปานตวานิโมกังรูปัง

มันตลกไม่แพ้กอน Obrigado.